Tycoon im8 ลายผ้า milestone im8 ลายเอ็กคอร์ด ชิ้นขึ้นไป จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ สวัสดีครับ ร้านเหยื่อตกปลาตองแปดนะครับ วันนี้เรามีชุดตกปลาหน้าดินนะครับ มีคันตกปลาหน้าดินมานำเสนอ 2 รุ่น นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ นักตกปลาหลาย ๆ ท่านเคยใช้แล้วล่ะ แต่ว่า
Okay.
ก็จะมีความ เปลี่ยนแปลงนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ ของคัน อย่างเช่นตัวนี้ tycoon นะครับจะมีออกมาหลายรุ่นแล้วล่ะ แต่ว่าตัวล่าสุดตัวนี้จะเป็นเนื้อแบงค์ IM8 นะครับ ตัวลายเนี่ยจะเป็นลายผ้าตาเล็กๆนะครับ และที่หลายๆ คนนิยมใช้ tycoon เนี่ยก็คือว่า 1 ด้ามก๊อกเขาจะเคลือบมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้ามก๊อกเนี่ยจะเคลือบมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมียางกันลื่นนะครับ ตรงตูดคัน ใส่แหวนเรียบร้อยนะครับ แต่งดิ้นค่อนข้างสวยเลยเป็นลายนี้5สี ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวไกด์ จะเป็นไกด์แบบ2ขา ช่วยรองรับน้ำหนักนะครับ เวลาที่ เจองานหนักๆงานโหดๆนะครับ ส่วน receive นะครับ จะเป็น receive ของ Ashino นะครับ ตัว ของ Tycoon รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเวท 15-25 ก็จะเป็นงานค่อนข้างหนักกันแหละนะครับสำหรับว่าเราเล่นปลาใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแข็งกระด้างจนแบบเจอปลาเล็กๆ และ action ไม่ออกอะไรเงี้ย ส่วนตัว power lift ของคันนะครับ คนที่เคยใช้รุ่นนี้มาจะรู้เลยว่า power lift ของเขาค่อนข้างดี แค่ยกคันไว้เฉยๆเนี่ย มันก็สามารถช่วยสู้ปลาได้แล้วนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้หายไปนานมากเลยแบบ นานนานจริงๆ Milestone Milestone นะครับ ตัวนี้แตกต่างจาก ตัว tycoon นิดนึงก็คือ เวทคัน ตัวนี้จะเป็น 15-30 นะครับ เป็นงานหนักกว่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้คันรุ่นนี้อยู่ ไปสมงไปอะไรอย่างเงี้ยก็อัดยี่สกปะอัดชโดอะไรเงี้ย ค่อนข้างมั่นใจนะครับ คันแข็ง แข็งมากๆนะครับ คันแข็งแข็งมากๆ ส่วน รายละเอียดอื่นๆก็จะมีตูดคันใส่ยางกันลื่นนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบ แต่งแหวน นะครับ แล้วก็แต่งดิ้นเป็นสีเขียว ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าบริษัททำมาสีเดียวหรือเปล่านะ แต่ว่า รุ่นก่อนนะผมใช้เป็นคันสีแดงนะครับ ส่วนลายนี่มา งามๆเลย ลาย X Cross ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ลาย X Cross ทั้งคัน และเนื้อแบงค์ ค่อนข้างหนาเลย
Okay.
มันก็แล้วแต่ลูกค้าจะ นำไปใช้นะครับ บางคนอยากได้แบบแข็งๆเลย แข็งแบบแข็งๆอ่ะ ลากวัวจูงควายก็นี่เลย milestone นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใช้เผื่องานปาเกตบ้างการติดคิวก็แนะนำเป็น tycoon ทั้งสองรุ่นนี้เนื้อ blank จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ จะเป็น IM8 นะครับ IM8 IM8 ก็คือ เส้นใยที่มันถักทอกันเนี่ยแหละเส้นใยกาไฟที่ถักทอ ถ้าเป็น IM7 เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 30 ล้านเส้น
Wow.
แต่ IM8 ก็จะเป็น 35 ล้านเส้นนะครับ ที่ถักกันขึ้นมาเป็นคันเบ็ดหนึ่งคัน ส่วนราคามาดูราคากันดีกว่า ราคาของ อ้อลืมไปทั้งสองรุ่นเราจะมีเข้ามาแค่ 9 ฟุตและ 10 ฟุตนะครับ 9 ฟุตและ 10 ฟุต มีแค่ 2 ระยะนะ 8 ไม่มีไม่ต้องถามหา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ ต้องบอกกันไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
Okay.
คันของอาชิโน่หลาย ๆ รุ่นนะครับ มันจะสวมได้ไม่สุดโคนนะ ดูอันนี้ดูก่อนว่า มันเข้าไปค่อนข้างลึกแล้วนะ แต่ว่า มันไม่สุดเห็นไหม มันจะไม่สุดนะครับ มันจะเหลืออยู่นิดนึง อันนี้เป็นเรื่องปกติของคันอาชิโน่นะครับ หลายๆรุ่นจะเป็นอย่างนี้ แต่เวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ย มันก็จะสึกตามการใช้งานของเราสวมเข้าสวมออกเนี่ย มันก็จะค่อยๆสนิทขึ้นเรื่อยๆ แต่บางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นปี 2 ปีขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่ใช่ว่าได้คันไปปุ๊บโวยวายก่อนเลยสวมไม่สุดอะไรอย่างนี้นะทำความเข้าใจกันไว้นิดนึงนะครับ สำหรับราคานะครับ คัน tycoon ขนาด 9 ฟุต ราคา 780 บาท ขนาด 10 ฟุต 820 บาท มาดู milestone กันบ้างนะครับ milestone ลาย X-Cross นะครับ ลาย X-Cross งามๆเลย ตัวนี้นะครับ 9 ฟุต ราคา 820 บาท 10 ฟุต ราคา 890 บาท ทั้งสองรุ่นนี้ราคามันขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่า เนื่องจากราคาสินค้าทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันมีการปรับขึ้นมาค่าขนส่งค่าน้ำมันอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้เอาราคานี้เป็นหลักนะ ไม่ใช่ว่าไปดูโพสต์ปีที่แล้วแล้วเอาราคามาอ้างอิงอันนี้ไม่ได้นะครับ
Okay.
แล้วลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้า 1 ชิ้น จะเสียค่าขนส่งนะครับ แบบโอนเงิน 40 บาท เก็บเงินปลายทาง 80 บาท แต่ถ้าซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไป ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ 888 ขายส่งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรี และเพจพันธมิตรของเราทั้ง 3 เพจ